สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整呢個酸泰式羅宋湯㗎，今日嚟整泰式羅宋湯。วันนี้จะมาทำแกงส้มค่ะ แกงส้มกุ้งนะคะ อันนี้แกงส้มเราก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็อะไรนะ เหมือนบรอกโคลี่อะไรนะ อะไรผักกาดอะไรเนาะ ก็มีกระชายหน่อยนึง แล้วก็จะมีกุ้ง แกงส้มกุ้ง วันนี้ทำแบบว่าเร็วๆนะ ก็จะทำแบบว่าผงสำเร็จรูปจ้า อันนี้ก็เปิดไฟก่อนนะคะ จะทำแบบเร็วๆจ้ะ ทำแบบกินแบบเร็วๆ ไม่ต้องไปตำน้ำพริก อันนี้ไม่ต้องไปตำน้ำพริกแกง ใส่ยี่ห้อนี้นะคะ ก็ใส่รสชาติพอดีแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปเติมอะไร ถ้าใครแบบว่าไม่พอเค็มไม่พอเปรี้ยวก็เติมได้นะคะ ไม่พอหวาน ก็จะใส่น้ำพริกแกงเข้าไป ทีนี้รอให้เดือดก่อนจ้า เดี๋ยวมาเจอกัน 落嗰啲酸湯㗎，嗰啲羅宋湯，嗰啲酸泰式嗰啲啊，泰國嗰啲羅宋湯叫做羅宋湯啊，佢係有啲酸酸甜甜嘅啊，轉頭見。มาแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ เราอยากจะให้มันมีรสชาติของกุ้ง 我想有啲蝦味㗎，我就落啲蝦落去先。可以落最後，最後落都得㗎。如果你中意食嘅咁樣。ถ้าใครอยากจะใส่กุ้งทีหลังก็ได้นะคะ ใครอยากจะใส่กุ้งทีหลังก็ได้ ใส่ก่อน ใส่กุ้งก่อนเนี่ย คือเราอยากให้มันมีรสชาติของกุ้งจ้ะ เราอยากให้มันมีรสชาติของกุ้ง เราก็เลยใส่ไปก่อนนะคะ ทีนี้เราสามารถใส่ผักใส่อะไร ทีนี้จะมาชิมก่อนจ้ะ ไม่หวาน ไม่หวานก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะ 唔夠糖嘅，就落啲糖落去 ใส่ประมาณ 4 ช้อน ไม่พอเปรี้ยวเราก็ใส่น้ำมะนาวได้จ้ะ สามารถใส่น้ำมะขามเปียกหรือใส่น้ำมะนาวก็ได้ แต่นี่จะเพิ่มน้ำมะนาว แล้วก็จะใส่น้ำปลา ใส่น้ำมะนาวเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำปลาไปอีก ใส่น้ำปลาเข้าไป เดี๋ยวมาชิมรสจ้ะ มันเปรี้ยวแล้ว แต่ว่ามันยังเปรี้ยวยังไม่พอ เพราะว่าเราใส่น้ำเยอะ เพราะว่าเราแกงก็เยอะเหมือนกันนะ แกงเยอะเหมือนกัน แต่ว่าน้ำพริกแกงเนี่ย เราแกงประมาณนี้ต้องใส่สองซอง อันนี้มีแค่ซองเดียวก็ใส่ซองเดียว ก็เพิ่มปรุงรสชาติเอาจ้ะ โอเคแล้วไม่ต้องเติม โอเคอร่อยแล้วจ้ะ ทีนี้เราก็ใส่กระชายเข้าไป เพิ่มกระชายแล้วก็ ซาเกลือหล่อฟองเลยเพิ่มกระชายเข้าไปจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ผักแล้วนะคะ ใส่ผักเข้าไปผักนี่ก็สุกไวนะคะ ต้มต่อไปจ้ะก็มาฟองที่ชอย เย่ชอยฟ้าเตาโกะฟองเลยแล้วก็ใส่ กระหล่ำดอก ใส่กระหล่ำดอกเข้าไป แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปจ้ะทีนี้ก็ต้มแล้วนะคะ ทีนี้ ที่รอให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมใหม่จ้ะก็มาตั้งต้องเคยสุกอะจอยซีเมตายกะ พอเราต้มได้สักพักนึงแล้วทีนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ ทีนี้เราจะมาชิมรสอีกทีหนึ่งเพราะว่า ผักนะเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ทีนี้เรามาชิมดูก่อน ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงมั่ง อร่อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้ว รสชาติอร่อยแล้ว เปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ รสชาติอร่อยแล้วจ้า เดี๋ยวต้มไปอีกสักพักหนึ่งรอให้มันเปื่อยกว่านี้ก่อนจ้า รอให้มันสุกกว่านี้ก่อนนะคะ 因為熟咗噶啦，但係仲未得噶，仲未夠腍，煮得佢腍啲先啊。咁啊，轉頭見啦。ค่ะทีนี้ก็สุกแล้วนะคะ ก็จะปิดไฟแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะผักของเราก็สุกแล้วนะคะ กุ้งทุกอย่างสุกแล้วจ้ะทีนี้จะมาชิมรสอีกทีหนึ่ง 熟咗噶啦，而家夠腍噶啦啊！甜甜酸酸，好似羅宋湯咁樣嘅味道啊！好似羅宋湯咁樣，ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วจ้ะจ้าแค่นี้แล้วจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า搞掂噶啦，大家再見啦，拜拜。